พึบนี่นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะครับผมการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ได้จริงๆยกเซิร์ฟเลยนะครับใส่ได้จริงๆยกเซิร์ฟแสนคนเท่านั้นหนึ่งแสนคนเท่านั้นนะครับหนึ่งแสน ไอ ดี เท่านั้นก็รีบมาใส่กันนะครับผมอ่านี่เลยนะครับก็จะบอกว่าคูปอง Diamond Royale ก็ต้องกรา
Chegou a hora,
สวัสดี สวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับช่อง
solta o som.
brees Channel นะครับแล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดปืนลูกซองไฟนะครับผมก็เป็นโค้ดกันบล็อกนั่นเองนะครับมาแจกกันฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับใส่ได้ทุกคนตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับได้แน่นอนได้ทุกคนแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญพี่มาแจกนะครับโค้ด Diamond Royale ที่พี่บอกว่าทางเพจ GM ทางเพจ Creator Thailand นะครับแจกแสนโค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูโค้ดกันเลยนะครับใส่ได้แสนโค้ดเท่านั้นนะครับก็คือแสน ไอ ดี นะเท่านั้นนะครับผมเนาะก็นะครับก่อนจะไปดูโค้ดกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับคอมเมนต์ยืนคอมเมนต์ที่เฟซนะครับเพราะว่าคลิปนี้ถ้าครบ หนึ่งพัน ไลค์ภายในวันนี้พี่แจกทันที หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับก็อย่าลืมทำตามกติกา กันด้วยนะครับผมพี่จะแจกฟรีไปเลยนะครับถ้าใครไม่ทำตามก็ไม่ได้นั่นเองนะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมเดี๋ยวไม่รู้กติกาการรับเพชรการรับโค้ดนั่นเองนะครับโอเคนะครับเรามาแจกโค้ดกันเลยไม่เสียเวลาเวลาแน่นอนนะครับคลิปนี้จัดไปครับผมสำหรับโค้ดวันนี้มาสองโค้ดเต็มๆนะก็คือโค้ดลูกซองไฟนะครับโค้ดลูกซองไฟแล้วก็อ่า
Chegou a hora, solta o som.
โค้ดนะครับ Diamond Royale นั่นเองนะครับเรากดเข้ามาที่ประกาศแล้วก็แลกไอเทมโค้ดนะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับผมอ่ะนะครับแต่นั้นรอสักครู่นะครับก็จะเด้งมาหน้าอ่าหน้าใส่โค้ดนะครับนี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยนะครับสำหรับโค้ดนะครับผมนะเป็นอ่าโค้ด Diamond Royale เลยนะครับผมโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาโค้ดมาก่อนเรามาดูโค้ดแรกกันก่อนเลยนะครับโค้ดแรกเนี่ยก็จะเป็นโค้ด Diamond Royale เลยนะครับมีจำกัดแสนโค้ดเท่านั้นนะครับผมอ่ะใครใครไวใครได้นะสำหรับโค้ดนี้นะครับผมถ้าใครไม่ได้ก็อย่ามาบ่นนะครับก็ถือว่าช้านะครับผมอ่ะถ้าใครไปกดติดตามกดอ่าเห็นโพสต์ก่อนของเพจ Free Fire Creator Thailand ก็มีสิทธิ์ได้ไวแน่นอนนะครับจำกัดแค่แสนโค้ดเท่านั้นเดี๋ยวพี่รีบใส่ดีกว่านะครับผมนะอ่ะ พึบนี่นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะครับผมการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ได้จริงๆยกเซิร์ฟเลยนะครับใส่ได้จริงๆยกเซิร์ฟแสนคนเท่านั้นหนึ่งแสนคนเท่านั้นนะครับหนึ่งแสน ไอ ดี เท่านั้นก็รีบมาใส่กันนะครับผมอ่านี่เลยนะครับก็จะบอกว่าคูปอง Diamond Royale นะครับหนึ่งอันนะครับอ่าชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใส่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใส่ได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งก็จะเป็น นี่นะครับผมเป็นโค้ดกันบล็อกนั่นเองนะครับโค้ดกันบล็อกที่ GM แจกมาเลยนะครับพี่ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ก็ใส่ไปแล้วก็ใส่ได้ครั้งเดียวนะครับน้องๆสำหรับใครที่ยังไม่ใส่นะครับใส่ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับถ้าเราอ่า กรอกถ้าเราใส่โค้ดไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวพี่มาดูพามาดูทั้งสองโค้ดเลยนะครับนี่นะครับก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมนะครับตอนแรกพี่มีหกอันนะครับก็ได้ เป็นเจ็ดอันแล้วนะครับผมนะอ่ะนี่เลยนะครับได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับโค้ด Diamond Royale นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นโค้ดกันบล็อกนั่นเองนะก็อยู่ตรงนี้นะครับแต่พี่เปิดไปแล้วนะครับเมื่อวานนะครับผมก็ของรางวัลเนี่ยก็จะมี เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับผมแล้วก็มีลูกซองไฟมี เอ เค Dragon นะครับโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่บอกเลยมันได้ โค้ดละสามวันนั่นเองนะครับโค้ดละสามวันก็ให้เล่นสนุกสนุกกันเลยนะสำหรับโค้ดแจกฟรีๆสำหรับโค้ดแจกฟรีๆนะครับผมเนาะโอเคเนาะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการแจกโค้ดนะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับกิจกรรมที่พลาดไม่ได้นะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรมนี่นะครับเตรียมเตรียมปล้นนะครับครั้งยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับก็เป็นการเก็บโทเค็นหน้ากากทรชนนั่นเองนะครับก็จะมีเอาตัวรอดสิบห้าทีในหนึ่งเกมนะครับแล้วก็ทำลายยานพาหนะหนึ่งคันนะครับผมแล้วก็ดึงเพื่อนเล่นเนี่ยนะครับผมสามคนนะครับแล้วก็เล่นโหมดปกตินะครับเล่นโหมดปกตินะครับสามตานะครับเล่นโหมดจัดอันดับสามตานะครับอ่าทำ damage หนึ่งพัน damage นะครับแล้วก็ศัตรูสังหารศัตรูห้าศัตรูนะครับผมแล้วก็ชนะหนึ่งครั้งในแมตช์สี่สี่นะครับก็รวมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีแปดอันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเจ็ด แปดนะครับก็นำมาแลกตรงนี้นะครับก็คือเตรียมแลกครั้งยิ่งใหญ่ก็คือก็แลกเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง <laughs> สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงคิดคิตตี้นะครับคิตตี้ไฮนะครับผมตามนี้เลยก็รับไปฟรีๆถาวรเลยนะครับถ้าสะสมโทเค็นครบแปดอันนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ในส่วนกิจกรรมอื่นก็เดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับมีอะไรมาใหม่หรือเปล่านะครับที่มาใหม่ล่าสุดตั้งแต่วันที่ แปดก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลยเป็นกิจกรรมการเติมเพชรให้ครบตามจำนวนรับรับเป็นพิมพ์เขียวตัวนี้เลยนะครับผมเติมเก้าสิบเก้าเพชรรับไปเลยพิมพ์เขียวนะครับผมอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนร้านค้าอ่ะน่าจะมาใหม่อีกอันนึงนี่เลยนะครับก็จะเป็น อ่าท่าทางนะครับท่าทางสุดฮอตนะครับผมเพียงเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นเองนะครับจากราคาปกติสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับโอ้ก็มีหลายท่าทางเลยนะครับกิจกรรมนี้มีมีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมก็อ่าเก้ากันยายนนะครับผมอ่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับผมเดี๋ยวพี่เข้าไปดูนี้ก่อนอ่ะนี่เห็นไหมครับผมก็จากเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเหลือเก้าสิบเก้าเพชรโคตรถูกนะครับพี่บอกเลยโคตรถูกมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นท่าทางนี้นะครับนี่เลย นี่เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็สำหรับใครอยากไปเพชรฟรีๆเนี่ยอย่าลืมทำตามกติกาพี่บอกนะครับกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์อยู่ในคอมเมนต์ชื่อเฟซไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับเรามาดูในส่วนต่อไปก็จะเป็น ปืนที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นปืนนะครับ พี เก้าสิบ นะครับนี่นะครับก็จะมีเงินเป็นรูปเงินปิดไว้หมดเลยนะครับก็สถานะปืนเนี่ยนะครับก็อัตราการยิงบวกสองนะครับยะละยะละละ ระยะนะครับบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ความเร็ว reload ลบหนึ่งนั่นเองเป็นปืนที่เข้ามาใหม่เลยนะครับก็เปิดขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่ะเรากดเข้าไปดูเลยนะครับนี่เปิดให้สุ่มนะครับเป็นตู้สุ่ม Lucky Royale นั่นเองนะครับเป็นตู้สุ่ม Lucky Royale ประมาณนี้เลยนะครับผมนะอ่ะตามนี้เลยนะครับผมโอเคเนาะอ่ะตามนี้นะครับก็ ใช้เพชรในการหมุนก็คือหกสิบเพชรนั่นเองนะครับหกสิบเพชรนั่นเองเนาะอ่ะโอเคนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะเป็นนี่เลยนะเป็นกิจกรรมนะครับแผนการรับทรชนนะครับร่วมปฏิบัติการปล้นครั้งยิ่งใหญ่กับไอเทมแปดอย่างนั่นเองนะครับโอ้โหมีท่าทางมีร่มชูชีพมีผ้าปิดปากมีหน้ากากนะแล้วก็มีกล่องของขวัญนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้มีถึงวันที่ยี่สิบกันยายนนะครับแล้วก็มีเกมนึงนะครับออกสเต็ปโชว์เหนือนะครับกับคู่หู ตัวป่วนนะครับเก้าสิบเก้าเพชรเลยทีเดียวสำหรับกิจกรรมนี้ก็เป็นท่าทางนี่โคตรแจ่มนะครับ โคตรเท่แล้วพี่บอกเลยก็เป็นท่าทางโชว์เหนือของ skin สัตว์เลี้ยงนะครับแพนกินอะไรสักอย่างนะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็มีอะไรอีกหรือเปล่าพี่มาดูก่อนนะครับไม่น่าจะมีนะครับแล้วเดี๋ยวพี่พามาดูอ่าสถานะปืนลูกซองไฟนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมลูกซองไฟกระบอกนี้ก็ถือว่าสีสวยเลยทีเดียวแต่พี่ไม่ค่อยนำไปลงแข่งนะครับเพราะว่า ไม่ไม่นำไปลงแรงนะครับเพราะว่าเวลายิงระยะไกลๆมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยคมไม่ค่อยเข้านะครับสู้ลูกซองควงไม่ได้นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้เลยสถานะปืนเนี่ย damage บวกสองนะครับผมอัตราการยิงลบหนึ่งนะครับ magazine บวกหนึ่งนั่นเองนะครับถือว่าโหดเลยทีเดียวนะครับพี่บอกเลยนะครับสำหรับ skin ปืนนี้แล้วก็ปืนนี้ยังมาใหม่อีกนึงก็เป็น พี เก้าสิบ นะครับนี่เลยนะครับสีสันสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขอรับกล่องตัวนี้ก่อนนะครับก็มีแจกทุกวันนะครับมีแจกทุกวัน GM แจกทุกวัน GM โคตรใจดีเลยนะครับผมอ่ะก็กดเปิดไปเลยนะครับนี่นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมแล้วก็โค้ดที่พี่นำมาฝากนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับใคร ที่
Chegou a hora,
ใส่เมื่อวาน แล้วก็ดีใจด้วยนะครับที่ใส่ได้พี่ก็ใส่ได้เกือบไม่ทันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่กดติดตามเพจเขาไว้นะครับก็คือพลาดเลยพี่บอกเลยนะครับแล้วก็ไม่กดแชร์นะครับใครกดแชร์นี่คือเตรียมได้เลยนะครับนี่เลยเห็นไหมนี่นะครับผมเห็นไหมครบหนึ่งแสนไลค์รับทันทีแสนใบนะครับเขาก็แจกที่เรียบร้อยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้
solta o som.
ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้อย่าลืมทำตามกติกาพี่
Chegou a hora,
บอกนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับคอมเมนต์อยู่ในคอมเมนต์ที่เฟซใต้คลิปนี้เลยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ
solta o som.